สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรอกบ้านจีนนะครับ ที่จังหวัดตากครับ จานเดียวครับ ครับวันนี้ก็มาชิมผัดไทยนะครับ ผัดไทยโบราณ เจ้านี้ขึ้นชื่อครับ นี่เป็นเลขที่696ครับ แล้วก็ ตอนนี้เราสั่งผัดไทยครับ ผัดไทยขึ้นชื่อนะครับ มีคนมาชิมเยอะครับ ร้านนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าหน้าตาผัดไทยโบราณของขึ้นชื่อเมืองตากอีกอย่างหนึ่ง รสชาติหน้าตาเป็นยังไงครับ ครับสวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านผัดไทยโบราณนะครับ แต่ก่อน จะชิมผัดไทยช่วงรอผัดไทยนะครับ ก็ชิมบะหมี่แห้งก่อนครับ ร้านนี้อยู่ที่ตรอกบ้านจีนนะครับ จังหวัดตากครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาอนุรักษ์เอาไว้ครับ มีบ้านเก่าเยอะเดี๋ยวเรามาชิมบะหมี่กันก่อนครับ บะหมี่แห้งนะครับ ชามเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็จะมีหมูนะครับ มีเกี๊ยว มีหมูแดง หมูสับครับ ถั่วงอก คลุกเคล้าครับ ลองชิมครับ หนึ่งคำต้องหลายอย่างครับ คีบยาก